สวัสดีครับวันนี้เราจะพาพ่อนายมาสวดมนต์ครับ
สวดมนต์อะไรครับ
โยโซ่ธรรมจิน เอา ต้องฟังด้วย
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้ามาเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นอ่ะอันนี้ก้มกราบกายเยนะ นวาจายาวเจตสาวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สัมมา พ่อนายก้ม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ตาธัมโม ช้าช้า
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปัน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิสาธุ
สังฆังนามา มิ